ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการลีลาศเรามาทำความรู้จักกับฟลอร์เต้นรำกันก่อน เพื่อให้มีความเข้าใจในเบื้องต้นว่าฟลอร์เต้นรำมีความสำคัญอย่างไร ฟลอร์เต้นรำ ฟลอร์หมายถึงพื้นที่ที่ใช้เต้นรำ สำหรับฟลอร์ลีลาศโดยทั่วไปจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นฟลอร์จะปูด้วยไม้ผิวเรียบหรือพื้นขัดมัน ฟลอร์ที่ใช้สำหรับการลีลาศแบ่งออกเป็น4ด้าน พื้นที่กลางฟลอร์เรียกว่ากลางห้อง ด้านของฟลอร์ทั้ง4ด้านเรียกว่าข้างฝาหรือฝาห้อง ในการเต้นรำคู่เต้นจะขึ้นมาบนฟลอร์ตามด้านฝาห้องด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงก็คือ เมื่อขึ้นมาแล้ว ผู้ชายจะหันหน้าไปทางไหน ผู้หญิงจะหันหน้าไปทางไหน และจะเต้นรำไปทางไหน สิ่งเหล่านี้เรียกว่าแนวของการเต้นรำ